ข่าวบิ๊กซี
นี่เดี๋ยวผมจะให้คำคมกันถอนหญ้า
ถอนหญ้าอะไรล่ะอันนี้คือตัวช่วยของนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญเทคนิคนครพนมนะครับ วันนี้ก็มีกลุ่มหนึ่งมาถอนกล้าเนาะ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็
เพราะว่านายพล เล็งเนี่ย
แล้วตอนเย็นซ้อมบอลไหม เอาไปดูฝั่งนู้นนะครับ บรรยากาศดีนะครับฝนกำลังจะแบบว่าตกเลยกันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ ช่างกล้องก็ไม่ได้แบบ มีโอกาสได้ทำแบบนี้บ่อยนะครับตอนนี้ก็ลงมาดู เด็กหอนะครับเขาถอนกล้านะครับตัวสีดำ อันนี้ก็ใช้เนื้อที่ประมาณ ถึงไหม2 งานถึงไหม ถึงไหมไม่ถึง ไม่รู้ นะครับ นาวานถอนกล้าดำนาเนาะ นี้ ก็เริ่มปล่อยน้ำแล้วนะครับ ปล่อยน้ำใส่นาน้องแน่นี่คือที่มาของคำว่าปล่อยน้ำใส่นาน้องแน่เนาะ เบาเบาโดนครับเต็มหน้าเลย ว่าไงนะมิวันนี้ลงสนามไหม ไม่ลงบะ นะครับ วัยรุ่นเริ่มจากเห็นกล้องแล้วก็เริ่มนะครับเริ่มคึกคักแล้วนะครับ ทำจนถึงกี่โมงอาจารย์ วันนี้เดี๋ยวก็จะมาลองนะครับดูครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ว่าบรรยากาศการ ทำไร่ทำนานะครับ ของโรงเรียนอัสสัมชัญเทคนิคนครพนมครับ จะเป็นยังไงเนาะวันนี้ฟ้าฝนก็เป็นใจทีเดียวครับผมครึ้มๆมืดๆมาแล้ว วันนี้น่าจะได้ถอนกล้าแล้วก็ ดำนาพร้อมกับฝนนะครับที่กำลังจะลงมา หลายคนที่เห็นคลิปนะครับแล้วก็จำเสียงมาเซอร์ได้นะครับก็อาจจะแบบคิดมีอารมณ์ประมาณคิดถึงโรงเรียนนะครับ ทีนี้ไม่ได้สอนแค่วิชาการเนาะ ยังมีเรื่องของเกษตรพอเพียงนะครับที่เอาไว้ให้ไปใช้ไปติดตัวในอนาคตได้เนาะ เวลาถึงจุดหนึ่งของการ ทำงานเนาะมันจะเกิดการเริ่มอิ่มตัวนะครับมีวิชาพวกเกษตรนะครับติดตัวไปก็เอาสามารถไป ใช้ในชีวิตประจำวันปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเนาะ เอาฝากเป็นกำลังใจหน่อยครับผม นักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญเทคนิคนครพนมนะครับวันนี้ก็ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับถอนกล้า เขาแยกกันไหมครับ แยกกันไหมทีมถอนกับทีมปลูกทีมดำทีมเดียวกันไหม อ้าวโอเคฝากไว้ติดตามกันด้วยนะครับผม